สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันได้อจ้า มื้อนี้ได้หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้ะ ส้มไข่ปลา ปลาร้าสับจ้ะเห็นบ่นี่พี่น้อง ปลาแดก มาจ้ามาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ผัก ผักหยัง ผักหยังบุพี่น้องลืมชื่อ
แก้ว
ถั่วพูบักแข้ง แตง โอ้ยผักกาด ตัดเลียตูนนะ มาจ้าพี่น้องมาเด้อ ส้มไข่ปลาเด้อจ้า ส้มไข่ปลา ยังสุจุย กินนำกันจ้าพี่น้อง
กินข้าวอยู่นี่เด้อเอ้ยกินนมอยู่นี่เด้อลูกเด้อ นอน กราบสวัสดีพ่อแม่ทุกคนครับผมมามามากินข้าวน้ำกันครับผม มา เดี๋ยวบอกหลายใหญ่ห้างหาข้าวหาปลามากินน้ำกันครับผม บกตัวใหม่ใส่หมูสามชั้นครับผม คำใหญ่ๆ สม ไข่ปลาผู้ใดอยากได้กระปุกละหนึ่งร้อยบาทครับผมค่าส่งแปดสิบบาทนะปลาร้าสับสร้างปุกเดียวกระส่งครับผม แต่ว่าค่าส่ง แปดสิบบาท มาใส่หมูสามชั้นครับผมหมูสามชั้น อืม
ไม่เห็นผักบุ้ง
อืม ผักบุ้ง
เอามาอยู่
อืมเห็นอยู่ครับเดี๋ยวจะกินกับตำบักหุ่ง ส้มไข่ปลา อืม สุดยอด ลืมเอาบักพริกมากัดน้ำ เอาบักพริกอยู่นี่ก็มีอืม อืม
ขอโทษขออภัยด้วย เป็นหวัด
อืม ทั้งกินทั้งสั่น หื่นห่าน คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อย
ปืด
กินบ่ สมัยแต่กี้เนาะหมู่ข่อย กี่ดัง
อืมกินข้าว
เขาเจ้าเอิ้นอีหืดอีหืด
เขาเบิ่งอยู่เด้น่ะ เพิ่นเบิ่งอยู่
เนาะเขาบ่ได้เอ่ยชื่อเพิ่น
เพิ่นก็ฮู้โต
มีแต่คนว่าขี้ร้ายขี้เหร่ คนหน้าตาดีดีน่ะ
ไงขึ้นงามเด้
ใหญ่ขึ้นมา
คนขี้ให้
ใหญ่ขึ้นเพิ่นได้ เพิ่นไป กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นไปเที่ยวมาเนาะเพิ่นก็บ่ลืมบ้านเกิดเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เพิ่นจัดผ้าป่ามาแหม ผ้าป่ามาโรงเรียนบัดนี้เว้ย แต่ว่าเพิ่นก็บ่ลืมบ้านเกิดเพิ่นดอกว่าเพิ่นก็ทักทายเพื่อนฝูงซุมที่ล้อเขา อีผู้ร้ายอี อีเหาหลาย ซุมื้อนี้ <coughs> บ่อยากเว้า
แม่นเจ้าของบ่น้อไปทวงเพิ่น
ข้อยบ่เคยท้วง ซุมื้อ อีเหาหลายน่ะเอ้ยผมสลวยสวยงามมาก
เอาคือเงียบแท้ เบิ่งได้ไหม
อุ๊ย อยู่นี่แป๊บนึงนะลูกเด้อ เดี๋ยว กินข้าวแป๊บนึงนะ โอเค นี่แหละคนเฮาอย่า ดูถูกกันแค่ ภาพลักษณ์ ถ้าบ่รู้จักนิสัยถ้าบ่รู้จักสักมื้อหนึ่ง เนาะ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้คนว่า อย่ามองกันแค่ภายลักษณ์รูปนอก มื้อใดเขาเจ้าถอดเงาะออกมาล่ะ สิรู้ มา มากินนำกัน ปลาแดก จะแนวแซ่บๆเด้อ
โอ้
โอ้
อืม
อืม ถูกป่ะ อืม
อืมอืมอืมให้ไปเปลี่ยนเสียไหม
เดี๋ยว
มันจะแสบลูก
บดแซ่บ
อืม
มันคือเฮียถือล่ะ
บ่บ่ไม่ต้องเสีย
เช็ดก่อน มันก็เช็ดแล้วเนาะ มันถือกระสิบ่เช็ดออกคือใด อ่ะแซ่บๆนี่หมูสามชั้นหลายๆนี่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอานั่งรถเลยเฮ้ย
อืมเอามาเอารถ
อาจสิบุญไหว้เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว จะอธิบายให้พี่น้องฟังนำ เรื่องรถนี่เนี่ย
เรื่องรถก็ยากไปอยู่นี่
อันเรื่องรถเด้อพี่น้อง อ่ะอันทางเพิ่นบ้าน ทางพี่น้องเขาถามว่ารถคันนี้แม่ซื้อให้แม่นบ่ คือว่าอั่นพี่น้องถือเลขซื้อให้แม่นจ้ะแม่เป็นคนไปซื้อแต่ว่าเนเน่เนเน่บอกเลขป้าป้าถือตั้งแต่งวดที่กำข้าวสารยังบ่เป็นแล้ว
งวดเก้าหนึ่ง
จับ จับจับกำแล้วเพิ่นโอนเงินมาให้ให้ไปซื้อให้เนเน่จ้ะก็เลยซื้อแต่ว่าบ่ได้เอามาให้เพิ่นรถเนี่ยอยู่บ้านย่า
มันยังน้อยอยู่
รถอยู่บ้านย่าแม่บ่ให้นั่งเพราะว่าย้านกระดูกหลังเพิ่นน่ะนี่ตอนนี้เพิ่นได้ห้าเดือนแล้วก็เลยให้เพิ่นนั่งจ้ะก็เลยไปเอามาแต่บ้านย่า
ตอนนั้นย่าบ่ให้นั่งแต่ว่าเขาเจ้าฝากเงินมาให้ซื้อแล้ว
จ้า จ้าก็ไปซื้อ ก็สิได้เห็นคลิปอยู่ดอกเนาะจ้ะก็ไปซื้อไปซื้อมาไว้อั่นก็เลยเอาไว้บ้านย่าว่าเอามาไว้นี่มันบ่มีหม้องไว้
แต่บัด อืม
บัดนี้พอ
เพิ่งย่าบ่ให้นั่งพร้อม
พอเนเน่ได้ห้าเดือนแล้วก็เลยเอามาให้เพิ่นนั่งจ้ะ ทางเพิ่นว่าแม่ไปซื้อให้บ่แม่นบ่คือว่า อันเป็นหยังคือว่าเงินอัน อันพี่น้องถูกเลขอัน ซื้อให้แม่นจ้ะเงินป้าป้าถูกเลขแล้วเพิ่นโอนมาให้ไปซื้อให้เนเน่จ้ะก็อธิบายเนาะจ้ะ
แม่ซื้อให้อะ
จ้ะแม่นี่ล่ะเป็นคนไปซื้อจ้ะแม่นอยู่
นี่เนี่ยไปซื้อเองไม่ได้หรอกเนาะ มากินข้าวนำกัน
แต่ว่าเอาไว้บ้านย่าบ่ได้บ่ได้เอามาให้เพิ่นนั่งนะจ้ะ
โอ้โอ้หัวลูกเลย
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นนั่งได้แล้วก็เลยเอามาให้เพิ่น
อืมกินข้าวแข็งแซ่บครับ
นะจ้ะ อธิบายพี่ให้น้องเขาฟังเนาะจ้ะเดี๋ยวที่ว่า คืองวดบางหันบ่แม่นเด้อจ้ะ งวดตั้งแต่เนเน่กำ กำเข่าอั่นบ่ทันได้เป็นพอจ้ะแล้วแม่จับมือกำพุ่นล่ะ งวดพุ่นละจ้ะเพิ่นก็ส่งมาให้ก็เลย
งวดมึงหันเพิ่นกับเขาเจ้าก็ฝากมา
จ้ะ
ขอขอขอบคุณเนาะ
อ่า
พี่สาวพี่วันน้ำ
จ้ะ
พี่วันแล้วกับป้า
ป้า
อืม
ป้าแอด
อืมอืม
อืม ป้าแอดเราขายอ่ะลอตเตอรี่อยู่อั่นโคราช
กับพี่กับพี่วันเนาะ
จ้ะ ผู้ใดอั่นผ่านไปผ่านมาก็อุดหนุนเราได้เด้อจ้ะ
ขายอยู่หม้องไหนอ่ะ
เราบอกไปอยู่แขวงลืม แต่ว่ารถเนี่ยเงินเงินป้าป้าถือเลขนั่นละจ้ะ ส่งมาให้เน่ๆว่าไว้ซื้ออั่น แพมเพิร์สซื้อหยังละแม่ก็เลยเห็นรถ ก็เลยไปซื้อให้เพิ่น
ซื้อไว้
จ้า
แต่ว่าเอาไว้บ้านย่า
จ้าเพราะว่าอยู่นี่มันห้องมันรกมันห้องมัน มันแคบนะพี่น้องก็เลยบ่ได้เอาไว้นี่บัดนี้พอเพิ่นอั่นนี่นั่งแล้วก็เลยคิดได้ก็เลยไปเอา ว่าเจ้าของมีรถอยู่
ของเล่นเต็มอยู่พี่น้อง
อ่า มีแต่ป้าป้าซื้อมาฝากกันแล้วจ้ะ
โอ้แซ่บครับสงไข่ปลา อ่ะ
ที่ยี่สิบเอ็ดก็สิได้พาเพิ่นไปฉีดวัคซีนอีกนะ สองเข็มพุ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ หมูไปใส่หมดวะ
เนี่ย
ข่อยมักจะหมูสามชั้นเด้ข่อย
ผัวมักหมูเมียมักหน่อไม้ ไปนำกันได้อยู่ดอก
อืม เรียกจังซั่นน่ะเรียกตาหักน่ะเอาข้างเลย เปิดเสียงให้นะ
หนอก
รบกวนบ่
หนอกหู
แนวถีบอ่ะถีบจนขาเดียงพี่น้อง ข้าเป็นได้ยินเสียง บ้าพลังดีๆเลยนี่เนี่ยเนาะ บ่ธรรมดาเลยครับ เป็นคนบ้าพลังนะ
เพิ่นมักเล่น
อืม แล้วก็เล่นรุนแรงความเนี้ย เห็นตัวน้อยซื่อเด้ แต่ว่าแข็งแรง โคตรแห้งเลยถีบแม่นี่จุกเลย
เมื่อวาน เมื่อวานนี่อีเมียว่าบ้านี่นี่มันมาแข็งบ่แท้มันมาแข็งแฮงบ่แท้อันมันมันถีบแล้วนะ
เออ ถีบนี่ตึ๊บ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 ปานผู้ใหญ่แหละครับ
อย่า
เนี่ยอย่าเลีย <laughs> กินเขาแล้วเดี๋ยว กินซื้อรักครับ
พี่น้องหลายคนถามว่าเนี่ยเนี่ยกินข้าวหรือบ่กินซีรีแลกแล้วจ้ะ ป้อนซีรีแลกแล้ว
ป้อนมือละ มือละเทีย
มื้อละเที่ย ปฏิกิริยาตอบตอบรับค่ะบ่มีหยังเกิดขึ้นจ้ะ บ่ท้องอืดบ่ บ่ บ่เจ็บท้องบ่นั่น ป้อนมาที่อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ ขับถ่ายสะดวกขับถ่ายปกติธรรมดาจ้ะ
บวชนมคือเออไว้พึ่ง
ไผล่ะเฮ็ดอ่ะ
เตะบ่ ยังเนี่ยเตะบ่ เจ้าอุ้มออกมาเลย
บ่
อ่ะ
ไปล้างมือเอาลูกกันเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะโอ้ย
ไป
มื้อนี้ข่อยเว้าดูเป็นพิเศษ
อืม นั่นล่ะจะเบ้าดูเนี่ย เจ้าแห้งว่าข่อยเบ้าดูไปปิดกล้องให้เขาเนี่ย บ๊ายบาย